ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปวิเคราะห์ ฟุตบอลประจำสัปดาห์นะครับของลาลิก้าสเปนนะครับอยู่กันที่ สัปดาห์วันที่ 21 ถึง 24 ตุลาคม พศ 2566 นะครับก็พรีเมียร์ลีกแล้วก็ทำกันแล้วย้อนไปดูคลิปก่อนอันนี้ก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเราก็จะมาใส่กันเลยนะครับวิธีการก็คือ 1 เตรียมตารางให้พร้อมนะครับทั้งค่าโกและค่า XG 2 ไปเตรียมข้อมูล stat กันให้เรียบร้อยนะครับวิธีก็อยู่ในคลิปที่แล้วเนาะส่วน 3 เตรียมค่าเตรียมตาราง Excel เปล่าๆนะครับเพื่อเอาข้อมูลมากรอก 4 ใส่ตารางแล้วก็อ่านค่านะครับเดี๋ยวเราจะไปกันเร็วๆเลยนะครับ โอเคครับเราก็เตรียมตารางกันเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปอ่านค่ากันเร็วๆว่า เป็นยังไงกันบ้างสำหรับวิเคราะห์มา10คู่แบบเร็วๆเลยนะ
อืม
สำหรับคู่แรกเดี๋ยวไปดูกันก่อนคู่แรกเป็นโอซาซูน่ากับกรานาดาโอซาซูน่ากับกรานาดา
การ
ก็โอซาซูน่าเปิดบ้านเจอกรานาดานะครับนัดนี้ก็บอกว่าโอซาซูน่าจะยิงไม่ได้นะกรานาดา
จะยิงสอง
2ลูกนัดนี้ก็ทำนายอยู่ที่เจ้าบ้านชนะอยู่ที่ 7% นะครับแล้วก็ทีมเยือนชนะอยู่ที่ 74 กว่าเปอร์เซ็นต์สกอร์ที่คาดว่าจะเกิด
74
0-2 ก็อยู่ที่ประมาณ 16.88% ครับ 0-1 จะอยู่ที่ประมาณ 16.59% นะครับสูงต่ำ 2.5 เนี่ยบอกต่ำ 54% สูง
อืม
2.5 อยู่ที่ 0.79 อ่ะก็คู่นี้นะครับแคปรูปกันไปดูกันได้นะครับคู่ต่อไปโซซิดัดเจอกับมายอร์กา
45.79%
โซซิดัดเจอกับมายอร์กาอ่ะคู่นี้ก็บอกว่า
เจ้าบ้าน จะยิงประตูได้ที่ 3.87 ส่วนทีมเยือนจะยิงได้ที่ 2.23
สกอร์ที่คาดก็น่าจะประมาณสัก 3-2 หรืออาจจะ
เปิด
4-2 อะไรอย่างนี้นะครับ
อ่า
ส่วนเจ้าบ้านชนะอยู่ที่ 65.90% นะครับสูงต่ำนี่สูงต่ำ 2.5 อยู่ที่ 65% นะคู่นี้น่าโดนนะ
อืม น่าโดนเหมือนจะเข้าสุดนะ
แล้วก็สูง 2.5 อยู่ที่ 94.26% นะครับสกอร์คาดว่าจะเกิด 3-2 นี่อยู่ที่ 3-2 อยู่ที่ 5% เองนะแต่ส่วน 4-1 เนี่ย 4-2 เนี่ยอาจจะทะลุไปถึง 70 กว่าเปอร์เซ็นต์เพราะอันนี้มันมีแค่
อืม
3-3 นะครับ
ใช่
โอเคไปที่คู่ต่อไปเกตาเฟ่ทีมรักของเรานะทีมกรีนวูดแล้วก็ทำตังเราด้วยเกตาเฟ่เจอกับเรอัลเบติสบ้านเกตาเฟ่
กาเตเฟ่ ใช่ เกตาเฟ่โดยส่วนมากฟุตบอล ราคา rate สูงต่ำเขาจะเปิดไม่ค่อยสูงมากสำหรับเกตาเฟ่นะพอเต็มที่จะสองลูกสองลูกควบเลยอย่างเงี้ย
สำหรับคู่นี้เขาบอกว่าเกตาเฟ่เนี่ยจะชนะไปได้ประมาณ 1-0 นะครับเจ้าบ้านชนะอยู่ที่
อืม
63% นะสูงต่ำต่ำ 2.5 อยู่ที่ 68.36% สูงนี่อยู่ที่ 31.64 นะครับ สกอร์ 1-0 เจ้าบ้านชนะนี่จะอยู่ที่ 20.96% นะ แล้ว
ถือว่าเยอะทีเดียวนะ
เยอะแล้วก็ 2-0 จะอยู่ที่ประมาณ 15% 0-0 จะอยู่ที่ 13.8% นะครับคู่นี้ก็ลองไปจิ้มดูกันได้นะสำหรับเกตาเฟ่กับเรอัลเบติสเรอัลเบติสฟอร์มนอกบ้านไม่ค่อยดีด้วย
ใช่ของนอกบ้านไม่ดี
คู่ต่อไปนะครับเป็นเซบีย่ากับมาดริดโอ้โหคู่นี้นี่น่าดูจริงๆบ้านเซบีย่า
เซบีย่ากับเรอัลมาดริด เซบีย่านี่เพิ่งเปลี่ยนโค้ชใหม่ด้วย
เปลี่ยนอีกแล้ว
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
อ่ะคู่นี้นะครับเซบีย่ากับเรอัลมาดริดเขาบอกว่าเซบีย่าจะยิงได้ลูกหนึ่ง เรอัลมาดริดทีมมาเยือน 2ลูกนะครับ
ยิงได้สองลูก
ผู้ มาเยือนบอกว่าจะชนะอยู่ที่
63
63.86 นะครับเสมออยู่ที่ 19% สูงต่ำต่ำ 2.5 อยู่ 38.48 นะครับแล้วก็สูง
อืม
2.5 อยู่ที่ 61.52
ก็มีโอกาสที่จะสูงทีเดียว
สกอร์ 2-1 ผู้มาเยือนจะชนะนี่อยู่ที่ 9% นะครับ
ก็ถือว่าน้อยอยู่นะไม่เยอะมาก
น่าจะสูสีกันนิดนึงนะครับเต็มที่อาจชนะกันแค่ลูกเดียวนะ
แต่ถ้าไปสูงก็น่าจะปลอดภัยนะ
โอเคไปที่คู่ต่อไปนะครับ เซลตาบิโก้กับแอตมาดริด บ้านเซลตานะ
ใช่
แอตมาดริด คู่นี้บอกว่าเซลตาบิโก้โหจะทำประตูไม่ได้เลยครับส่วนมาดริด
ผลงานไม่ค่อยดีด้วยช่วงนี้เซลตาบิโก้อยู่ท้ายตารางนะ
โอ้ในบ้านยิ่งหนักเลยส่วนแอตมาดริดนี่จะทำได้ประมาณ2ลูกถ้าผมสกอร์คู่นี้ก็มาดริดน่าจะบุกมาชนะอยู่ที่ 2-0 นะเขาบอกว่าแอตมาดริดจะบุกมาชนะ
ชนะได้
85.04% แล้วนะสูงต่ำก็ต่ำ 2.5 อยู่ที่ 48.75 นะครับแล้วก็สูง
อยู่ที่
2.5 อยู่ที่ 51%
ใกล้เคียงเนี่ย
สกอร์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้น 0-2 0-2 อยู่ที่ 19% นะครับแอตมาดริดจะบุกมาชนะนะครับ คู่ต่อไป
ลาสพามาสพบกับราโยวาเยกาโน
ลาสพามัสเจอกับ
ราโย
บาเยกาโนโอ้โหคู่นี้มี 4-0-0 สูงนะครับเสมออยู่ที่ 50% เลย เสมอแบบ 0-0 เลยนะต่ำ 2.5 บอกว่า
เออ
94% เลยนะ
แทบจะไม่ยิงกัน
เดี๋ยวต้องไปดู อัตราที่เขาเปิดมานะครับว่าคู่นี้นี่ต่ำๆเนี่ยชอบนะ
อืม
น่าจิ้มเหมือนกันแล้วก็สูงอยู่ที่ 5% นะครับ 0-0 อยู่ที่ 43.06% เลยนะโอ้โหคู่นี้นี่
เปอร์เซ็นต์ใช่เปอร์เซ็นต์ที่จะแบบ
มีลุ้นนะ
ไม่สามารถยิงสกอร์กันได้เต็มที่อาจมีแค่ลูกเดียวเยอะ
1-0 นี่ บาเยกาโนบุกมาชนะเนี่ยอยู่ที่ 20% นะคู่นี้เดี๋ยวไปดูอัตรานะครับแล้วก็เดี๋ยวมาจิ้มได้คู่นี้ น่าจะติดดาวไว้หน่อยนะครับมีโอกาสนะ
นะ น่าโน้ตไว้ครับพูด
คู่ต่อไปคิโรนา
คิโรนาโอ้คิโรนานี่ทีมทำเงินแห่งยุคนะช่วงหลังนี้ ผลงานดี
กับอัลเมเรีย ใช่ไหมวะอัลเมเรียใช่ กิโรนากับอัลเมเรียโอ้โห
โอ้โห
ก็บอก
ราคาไปไกลเลย
กิโรนาบอกจะยิงกูจะยิง3ลูกอ่ะนัดเนี้ยอัลเมเรียบอก
ยิงลูกนึงอ่ะอืม
ยิงไม่ได้อ่ะอาจจะเต็มที่กับลูกหนึ่งครับกิโรนาอาจจะทะลุไปถึง4นะอาจจะ
อืม
4-1 หรือไม่ก็ 3-0 3-1 อะไรอย่างงี้นะครับ แต่กิโรนาเนี่ยมีโอกาสชนะถึงเกิน2ลูกเนี่ยมีนะ
มี
แล้วก็เจ้าบ้านชนะอยู่ที่ 86% นะครับแล้วก็ต่ำ
86.71
2.5 อยู่ที่ 14.6% แล้วก็สูง 2.5 อยู่ที่ 85.40 นะครับส่วนสกอร์ที่คาดว่าจะ
85
3-1 3-0 เนี่ยมีถึง 8% 3-1 7% นะครับทะลุไป 4-1 เนี่ยอาจจะแบบ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ
52
คู่นี้ก็น่าจิ้มอีกทีอีกคู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูราคาที่เปิดมานะครับกิโรนานี่ก็น่าโดนจริงๆคู่ต่อไป
วีริวพบอาราเวส
เบียร์ริวในบ้าน
วีริวช่วงหลังไม่ค่อยดีนะ
อาราเบสเนาะ
ใช่โอ้โหแต่คู่นี้ก็น่า
สูสีนะ
สูสีแต่คิดว่าน่าเอียงไปเจ้าบ้านแหละ
ก็บอกว่าบีริวจะชนะได้ประมาณ 1-0 นะครับแล้วก็เจ้าบ้านชนะอยู่ที่
อืม
57% เสมอ 29% นะต่ำ 2.5 อยู่ที่ 76% สูง 2.5 อยู่ที่ 23% ครับ สกอร์ที่คาดว่าน่าจะเกิด
เจ้าบ้านชนะ1-0อยู่ที่
1-0 นี่ 23
อืม
18.34% เสมอ 0-0 อยู่ที่ 18.56% นะครับ ก็คู่นี้เดี๋ยวไปดูอัตราอีกทีนึงนะครับใครชอบคู่ไหนก็จิ้มไว้ก่อน
ก็น่าจะ ถ้า ราคาไม่แรงมากก็น่าไปบีเร็ว
เนาะ
อืม
โอเคไปกันที่คู่สุดท้ายนะครับใช่ไหมคู่สุดท้ายแล้วน่าจะบาซ่าโอ้โห
ใช่
คู่นี้น่าจะมันนะ
บาซ่าและ
บิลเบา
ติดบิลเบา
ก็ทำผลงานดีนะครับบาซ่าเจ้าบ้าน บาซ่าเจ้าบ้านดูดิบิลเบาเป็นไง บิลเบา
อือหือน่าเชื่อนนะ
น่าจะเฉือนนะครับ น่าจะเฉือนนะเขาบอกบาซ่าน่าจะเฉือนในบ้านได้1ลูกนะครับก็เจ้าบ้านชนะได้อยู่ที่ 59% นะครับเสมอที่ 29% นะ
เก้า
ต่ำ 2.5 อยู่ที่ 76% สูง 2.5 อยู่ที่ 23.88% นะครับ
ใช่
สกอร์ที่คาดว่าน่าจะเกิด
1-0
1-0 เจ้าบ้านชนะ 1-0 อยู่ที่ 24.06% นะครับ แล้วก็ 2-0 อยู่ที่ 15.61%
ก็ถือว่า
มี 0-0 ก็มีโอกาสนะ 0-0 ก็
อ่า
18.5% นะครับ นี่ก็สำหรับเดี๋ยวรายละเอียด
มันมีคู่หนึ่งมั้ย
หมดแล้วมั้ง
เพราะว่านี่ไง
อ๋อ
เออ
วาเลนเซียกาดิสนะ
เพราะว่า จริงๆก็คือคืนวันจันทร์แหละเอออันนี้มันอันนี้เช้าวันอาทิตย์เออใช่
อ๋อไม่มีกันนะอ๋ออันนี้ข้ามไปสัปดาห์หน้านะอ่ะวาเลนเซียกาดิสอ่ะเหลือคู่หนึ่งโทษทีครับ วาเลนเซีย กาดิส
จาริส
ชึบ
ไม่ต้องคิดอะไรมากเจ้าบ้าน
วาเลนเซียนะครับก็น่าจะชนะไปได้ประมาณ 1-0 2-0 อะไรเงี้ย
1-0 อืม
2-1 อาจจะ มีโอกาสเป็นไปได้นะครับก็น่าจะ1ถ้าต่อมา
คือครบลูกอ่ะ
ไม่เยอะเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่เจ้าบ้านวาเลนเซียได้นะครับเขาบอกนั้นนี้บาเลนเซียจะชนะ
น่าไป ใช่ ถึง 70อ่ะ
ในบ้านได้ 70% ต่ำ 2.5 อยู่ที่ 62% นะครับสูง 2.5 อยู่ที่ 37% แล้วก็สกอร์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้น
1-0
1-0 อยู่ที่ 19.5% เลยนะ 2-0 อยู่ที่ 17.25% นะครับ ก็นี่วิเคราะห์แบบเร็วๆคร่าวๆนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเราจะไปเลือกคู่ที่น่าสนใจมาแล้วก็จะวิเคราะห์อีกทีหนึ่งเป็นรายวันไปนะครับใครชอบคู่ไหนก็แคปแล้วก็ไปลองเลือกกันดูนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปก็คือน่าจะเป็นบุนเดสลีกาเดี๋ยวไปดูบุนเดสลีกาอีกคู่นะครับสำหรับคู่นี้ลาลิก้าประจำวันที่
ใช่เพราะ อืม 21 ถึง 24
21 ถึง 24 ตุลาคม พ.ศ. 2566 วิเคราะห์กันแบบคร่าวๆแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ